สวัสดีตอนเช้าครับสำหรับที่สต็อกตันแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาครับท่านผู้ชมครับวันนี้เองพวกเราได้มีโอกาสมาสัมผัสกับที่สต็อกตันนะครับมาพักโรงแรมที่นี่หนึ่งคืนแล้วครับเนื่องจากเมื่อวานนี้เรามีโอกาสไป เยี่ยมที่โอ๊กแลนด์นะครับแล้วก็ไปยูเซเมตินะครับซึ่งถือว่าเป็นอุทยานแห่งชาติที่งดงามมากๆเลยของแคลิฟอร์เนียหรือสหรัฐอเมริกาของเราครับแล้ววันนี้เองครับภารกิจพวกเราเนี่ยนะจำเป็นอย่างยิ่งครับเราอยากจะเห็นนะฮะว่าเมืองท่าที่เราไปดูกันมาแล้วเนี่ยนะครับเขามีวิธีการจัดการในกระบวนการในการจัดส่งหรือโลจิสติกอย่างไรยังไม่พอครับเมื่อวานนี้เรามีโอกาสไปสัมผัสกับการที่เราไปดูสวนเชอรี่ไปดูสวนองุ่นยังไม่พอนะครับเราไปชิมไวน์รวมทั้งไปดูวิธีการเลี้ยงม้าเลี้ยงวัวแล้วการปลูกหญ้าภาคเกษตรกรรมต่างๆหลากหลายรวมทั้งการปลูกข้าวสาลีด้วยครับสิ่งพวกนี้เนี่ยที่ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าสต็อกตันเนี่ยนะไม่ธรรมดาครับโอ๊กแลนด์ก็ไม่ธรรมดาและยิ่งไปกว่านั้นครับในแคลิฟอร์เนียมีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายแล้วยิ่งไปกว่านั้นก็คือเรายังไม่ได้ไปอยู่ที่หนึ่งนะฮะไม่ไปไม่ได้เด็ดขาดก็คือที่ซาคราเมนโตหรือถือว่าเป็นเมืองหลวงของแคลิฟอร์เนียสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับพวกเราจะต้องเห็นกับตาให้ได้นะครับว่าวิธีการจัดการในแคลิฟอร์เนียในสหรัฐอเมริกานั้นที่เมืองหลวงแหล่งนี้เนี่ยเขามีกระบวนการคิดหรือการจัดการในเชิงระบบอย่างไรแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับการที่เราได้มีโอกาสไปยูยูเซเมติเนี่ยนะครับ ไปเห็นวิธีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเรื่องป่าไม้เรื่องสิ่งแวดล้อมมีความสวยงามมากๆแล้วเรื่องพวกนี้เองนะเป็น ทรัพยากรธรรมชาติของมนุษยชาติอย่างแท้จริงครับสิ่ง ประเด็นเหล่านี้ทำอย่างไรครับประเทศไทยของเรานั้นจะต้องมีการอนุรักษ์มีการรักษามีการดูแลต่อกันและกันรวมทั้งจะให้ดูวิธีการกระบวนการต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของกระบวนการในเรื่องของการรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้อยู่ยั่งยืนถาวรตลอดไปครับเรื่องเหล่านี้ครับเราจำเป็นอย่างยิ่งครับจะต้องมาดูวิธีการตั้งแต่กระบวนการการคิดกระบวนการการจัดทำหรือแม้แต่กระบวนการที่เราจะต้องวางแผนเพื่อจะเชื่อมต่อระหว่างสองชาติสองภูมิภาคนะครับก็คือที่สหรัฐอเมริกากับที่ประเทศไทยเอาละครับวันนี้นะฮะเราจะไปที่ซาคราเมนโตเมืองหลวงของแคลิฟอร์เนียอยากจะรู้นะครับว่าเมืองหลวงแห่งนี้เนี่ยนะครับเขามีวิธีการคิดอย่างไรรัฐทั้งหมดมีทั้งห้าสิบรัฐใหญ่โตมโหฬารนะครับประชากรสามร้อยกว่าล้านคนแล้วอเมริกานั้นเป็นประเทศมหาอำนาจได้เนี่ยนะครับแสดงว่าซาคราเมนโตนั้นจะต้องมีรูปแบบในการจัดการในเชิงการบริหารอย่างน้อยก็จะต้องมีหลักการและประศาสนศาสตร์ก็คือการบริหารงานระบบนโยบายของภาครัฐเอาละครับวันนี้นะครับเราจะไปชมนะครับซาคราเมนโตเมืองหลวงของแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกาครับว่ามีอะไรที่เป็นจุดเด่นบ้างแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเมื่อวานนี้เรามีโอกาสไปดูที่เมืองท่ามาดูเรื่องเมืองเกษตรกรรมนะครับก็คือที่นี่วันนี้เราจะไปที่เมืองหลวงครับเอาละครับช่วงนี้เราจะแบ่งปันบรรยากาศเพียงเท่านี้ก่อนนะครับช่วงเช้าสำหรับวันนี้นะครับเวลาประมาณเก้าโมงเช้าแล้วแล้วก็ในเมืองไทยเราก็ประมาณน่าจะอยู่ที่ประมาณสักสี่ทุ่มกว่าครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผมจะไปแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ต่างๆหลากหลายครับเรามาพักอยู่ที่เลดลูปที่โรงแรมที่นี่นะครับแล้วถือว่าเป็นสถานที่ส่วนหนึ่งครับที่น่าสนใจครับเอาละครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ